สวัสดีครับสวัสดีพี่ชัยพรนะครับ อันนี้จะเป็นรถของพี่ชัยพรนะ ก็แต่งเรียบร้อยหมดแล้วครับ ทั้งสเกิร์ตแล้วก็ล้อแม็กนะฮะ นี่จะเป็นอ่ารอบๆนะครับ นี่สปอยเลอร์สวยๆ อ่าคันนี้เป็นแอคทราสีขาวมุกนะครับผม ตัวนี้ฟรีดาวน์นะฮะลูกค้า ออกรถอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทครับ จบทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะฮะ ก็จะประมาณนี้ ครับผม ตัวนี้นะครับออกรถอยู่ สองพันสี่ร้อย บาทนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย นะครับผม ตัวนี้รวมถึงทำสัญญาฟรีถึงบ้านนะฮะ แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับผมทุกจังหวัดนะครับ ส่งฟรีทุกจังหวัดของพี่ชัยพรคันนี้นะครับ ส่งท่าเรือซีทานนะครับผมสุราษฎร์นะครับ เกาะสมุยเนาะลูกค้าจะเอาไปใช้ที่เกาะสมุยนะฮะ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะก็เอกสารอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะป้ายทะเบียนก็อยู่ในเก๊ะรถนะครับ ไปถึงก็ใส่ได้เลยนะครับผม น้ำมันเติมให้แล้วนะครับห้าร้อยบาท นี่ฮะ โอเคครับคุณลูกค้าขอบคุณมากๆนะครับพี่ชัยพรเดี๋ยวรอเทรลเลอร์มารับนะฮะ ผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะมาประมาณช่วงไหนนะครับผมตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วฮะเข้าคาแค่เอกสารพร้อมครับผมพร้อมเดินทางนะครับ สวัสดีครับ